สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้านะครับเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์ คูโบต้า L4708 SP นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับวันนี้เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับวันนี้เรา นำเสนอกับคูโบต้า L47 SP นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันคันนี้มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้าคานบนนะ ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับ เหมาะกับงานนามากเลยนะครับ 47 SP คันนี้จดทะเบียนปี 57 นะครับ ใบมีดคานบนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับเหมาะกับงานนานะครับ สภาพฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับนี่เลย นะครับทะเบียนนะครับตค9878พิษณุโลกนะครับสนใจสั่งซื้อออนไลน์ได้ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่871ชั่วโมงนะครับ สีฝากระโปรงเดิมๆนะครับมีเก็บสีกระทะล้อนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าคานบนพร้อมโรตารี่นะครับ 1.8 เมตรเนาะด้านท้ายนะครับอันนี้ด้านท้าย นะครับพร้อมใช้งานนะครับผม ราคาก็ต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ 47 SP นะครับใครที่ต้องการหาอยู่เอาไปลงนานะครับหรือจะเปลี่ยนจากโรตารี่เป็นผันพรวนนะครับเอาไปใช้งานประเภทงานไร่มันก็ได้นะครับ 47 SP นะครับ ลูกค้าก็ช่วงนี้ 47 SP นะครับ ก็ เป็นที่นิยมนะครับของลูกค้านะครับเพราะว่าตัวนี้จะราคาถูกกว่า L50 เนาะ นะครับ 465,000 บาทนะครับกับ 47 SP เดี๋ยวลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ใบมีดคันบนแล้วก็ด้านหลังนะครับ เพลาวิดีโอนะครับ ใช้งานได้ปกติ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ว้าว ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 47 SP นะครับ ใบมีดคานบนพร้อมโรตารี่นะครับ 465,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา 2 ที่เราอยู่นะฮะบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรโทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 เปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าที่ชมผ่านทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกัน 465,000 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ คานบนนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ